ไปแก๊งจักรยานเนี่แหละฉายาเราอาชีวะ่าอินดี้คืออะไรวะอาชีวอาชีว่าอินดี้อินดี้อาชีวะ่าอินดี้อาชีวะ่าอินดี้นี่ใครอะเขาจะเปลี่ยนชื่อเลยเราเป็นผมเลป่าพนครแเรามีแต่คนอินดี้ลงเรยนเราปัดจักรยานไปหาเรื่องคนเอาครับเอามาห้าพันครับผมเจ็บครับเอามาห้าพันครับเป็นเดียวกันอะ โรงเรียนเดียวกันงั้นลงมาให้แทงทีหนึ่งแล้วหายเลยไม่ได้ไม่น่กลัวที่จะไปขับรถนี้เดี๋ยวไปโดนโรงเรียนอื่นเขาเขาจะแจกใบเอาไม่นพอมเมื่อพอเมื่อเมื่อกี้ห่ไม่น่าเสียงหรอกไปไหนกันไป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 เจอเจอกันตรงร้านร้านขายขายรถร้านขายรถแล้วเราจะไปทางเรตรงนั้นอ่ะเราจะไปล่อซื้อคนอื่นครับแกงโอเย่แกงโอเยแกงจักรยานอาชีวะอยากได้จักรยาน ไปตื้อดิตามมาตามมามันมีที่ขายจักรยานอยู่จริงๆร้อยห้าร้อยห้าร้อยจักรยานห้ารอยเอใจดได้ไหมอ่ะโอ้ยโไปไปเดินตามมาตามมาับขตมาัเี้เนตามมาตาครมมาเลี้ยวขวาเี้ขารวขวเ้ยานตารลี้ยขเีั้นมรัขับรถช้าขับรถช้า ร้านร้านเจอกันร้านรถเดี๋ยวเอาเพื่อนไปซื้อจักรยานก่อนเอาเปล่าครับผมจริงจริงอะปั่นโอเยครับไปไปไปซื้อจักรยานไป้ไม่มีเงินซื้อจักรยานครับให้เลยสินิ้มขอตัดนิ้วทิ้งนิ้วหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้ห้าร้อย ครับ <rium> <Dante> ตัดนิ้วใครครับนิ้วเองอ่ะเอ้ยรถสลิมเนี่ยไอดีอะไรวะไอดีอะไรไอดีอะไรโอเย่738ครับโอเคไอพี่รถสลิมได้เลยนะรถรถสลิมวายรถสลิมพร้อมยังพร้อมยังอาชิว่าโอเยรถสลิมเอ้ยใกล้ใกล้เดี๋ยวรอเพื่อนอีกคนนึงเพื่อนรถจีทีมจักยานอยู่ตั้งมมาตั้งมาตั้งทีมหน้านี้ก่อนหน้าร้านก่อนวะ

ได้ยินได้ยินซ <Catholic. S 1> <Northwest ern. S 2> ้ายซ้ายซ้ายเลี้ยวซ้ายเลยเลยเลยปั่นไปโรงพยาบาลั่นไปโรงพยาบาลชิดขวาไว้ชิดขวาไว้จะได้ไม่โดนตีพาไปเติมเลือดหน่อยครับพาไปเติมเลือดหน่อยจะเกิดอะไกันถาขับบนได้ทำไงครับไปไปขับไปเลยปั่นปั่นไปค่อยๆปั่นกอนเราผมก่อนอ่าจอดจอดจอดตอนนี้อยู่ไหนครับเนี่ยกำลังขับออกจากหน้าโรงพยาบาล อ๋อเคครับในรออยู่รออยู่ข้าวผมเอาจักรยานก่อนเบิกเลยเบิกเลยไม่รู้อะเบิกเลยเบิกใหม่เลยอ๋อเครับเดี๋ยวผมไปเลยไก่เนี่ยเบิกเบิกแพงวะไปไหนกันไปไหนกันแพงวะครับสาพัสสาพัสสาพัสโอ้โหเบิกแพงปะครับเบิกไปเลยเบิกไปเลย ตีเหรอเฮ้ยมึงขับรู้เลนกันไหมไอ้รถพรุ่นี้มสัเฮ้ยมีเรื่องแล้วมีเรื่องจบอยู่ไหนครับตอนนี้ครับ บนบนบนโดนตีอยู่หน้าโรงพยาบาลยังลงมาดิลงมาดิเฮ้ยป๊อตว่ะป๊อตว่ะไอ้กระจเอามันเอามันเอามาในหนูเอามันเอามันเออเอเอ,เอ,เอขอขอขอ,ขอ เอามันเด็กๆเอามัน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 กล้าหือแก๊งจักรยานหรอวะก็มาดิเฮ้ยมันโดนแก๊งอาชีวะอินดี้เล่นงานแล้ว